ตอนนี้อยู่บนทางด่วน เฉลิมมหานครนะครับ บนทางด่วนเฉลิมมหานครนะพี่น้องเออสิมุ่งหน้าสู่ สะพานพระรามเก้าพระรามสิบครับ
กลับ
เพื่อครับ
บ้านเรา
ดินแดง
รักลอย
ครับโคราชนะครับพี่น้อง
กลับกันเลยจ้า โอกาสหน้าสิมาใหม่ค่ะ อยู่กลางทุ่งนาดีกว่าธรรมชาติ เอ้าไว้เฒ่าเฮา อยู่กรุงเทพไปพวกวัยรุ่นเขาอยู่ผู้เฒ่าไปอยู่ทำทงทำทาทำไร่ทำนาดีที่สุดแล้วจ้า
นี่ สะพานพระรามเก้านะครับ
กลับบ้านแล้วนะคะ
ขวามือคือสะพานพระรามสิบนะครับ
โอกาสหน้าสิมาใหม่จ้า
ขวามือสะพานพระรามสิบสร้างใหม่สวยงามเลยครับ
แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ประมาณตอนนั้นยังไม่เสร็จนะ ตอนนี้เสร็จแล้วค่ะนี่เก้าอันนั้นสิบ
นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
เก้าสิบอยู่ด้วยกันนะ ฝากลูกฝากหลานด้วย เดี๋ยวจะมาใหม่จ้าโอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะคะรูปสวยงามค่ะโอ้โหสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนกรุงเทพ ขึ้นสะอ่อนไฟตอนนี้สะอ่อนตึก ติดตึกกรุงเทพบ่จ้าคุณนะ โอ้เสร็จได้ไงไม่ให้ไปทางต่อ แม่จะเอาอุตส่าห์โอ้ยไม่อยากได้ตรงนี้จังเลย ไปเอาวิดีโอก่อน โอ้ยเหลืออะไรไม่ไม่ไรมานั่งไม่ได้ อืมไม่ได้ลูก
พี่น้องชมบรรยากาศ ถนนบนทางด่วน ในกรุงเทพมหานครนะครับ หลากหลายเส้น เปรมากกับว่า จี พี เอส นะครับ จี พี เอส บางที่ก็ บอกผิดนี่ครับเนี่ยก็บอกผิดนะครับเพิ่นบอกไปอีกทางหนึ่งเขาต้องเขาต้องแม่นทางนั้นทางนั้นนะครับ เมื่อกี้ก็บอกผมเลี้ยวไปเส้นหนึ่งผมขึ้นมาเส้นนี้ แต่ผมจำทางไปเลยที่หลงไปแล้ว
แฟนส่งมาฟังรู้จักทางดีบ้าบ่เองเหรอเหยียบลวกลวกลวกเลยวะ สัตว์ด้วงด้วงเลยคุณเถาขับรถมา โอ้นี่หรือบางกอก คิดกับทุกนาหลายศอกหลายวา นี่คุ้นๆนะเนี่ยตรงนี้คุ้นๆนะที่เราวิ่งประจำไหม ไม่จากหัวลำโพงมันก็มาตรงนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ วันนี้ควนทั้งหนามันพี่เอ็มสองจุดหาหรือว่าหมวกควบหนาวอ่ะ
เองนะ
เราไปกินขนมจีนของเพื่อบ้านสวนก็ได้หรอกมันจะได้ลงลงเนาะ มันไม่ไกลมากแป๊บเดียวก็ถึง เราจะต้องไปพระรามสี่ไม่ใช่เราต้องไปพระรามเก้าใช่ไหม
ดินแดง ดูป้ายดินแดงอย่างเดียวเวลาจะกลับบ้าน ไม่ต้องดูอย่างอื่นละ พระรามสี่ก็ลงหัวลำโพงเลยพอทีนี้
กลับแล้วนะคะเราจะมาใหม่ค่ะสิ้นเดือนจะมาอีกรอบหนึ่งนะ
ถ้าลงพระรามสี่ก็ลงหัวลำโพง
จะมารับแม่เฮียจ้า สวยงามค่ะตึก ป่าคอนกรีตสวยงามมากเลยนะคะ คันข่อยมาอยู่นี่ก็คือสิหาทางไปบ่ได้ดอกข่อยบ่อยู่บ่ได้ เพราะว่าข่อยกินอยู่เทิงทางด่วนนี่นั่งไห้เลย เราจะได้รู้จักแล้วถนนวิทยุไง ถ้าได้เสียตังค์อีกไหมข้างหน้า
เสียทางลง
ไม่สวยค่ะถ่ายรูป ไม่ได้ไม่ได้เลย เวลาจะใช้มาทำไมไม่เอาเธอ นั่งเลยเราเธอ
มีแฟลตดินแฟลตดินแดง ทาง เห็นเห็นเซเวโรกันนั่นปะ
นี่ไม่วิ่งไปไหนมาไหนนั่นนี่
อืม
ความของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นของเราสูงกว่าเขา
เราสวยเราเราสวยเรา
พูดอะไรมามามาไหน <laughs> ตูดของเรามันไม่ได้หมูทั้งซี่ไหม ตูดของเรามันเชิด
อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ตัวนี้เซวิโรอ่า ตัวเรียก เอ สามหนึ่งมั้ง บอกห้ามเปลี่ยนช่องจราจร ก็เลยประกาศเปลี่ยน <laughs> บังคับได้ว่าห้ามเปลี่ยนช่องจราจรพี่น้อง เขาอุโมงค์มืดแน่นะครับเด้อ โอ้คืองามสักคัน นี่กันซื้อเพิ่นว่า
คันไหน
นี่
ไม่เห็นเดี๋ยวดูเขาให้เขาไปก่อน
กรุงเทพ
โอ้ยเราขี่ไปกลางทุ่งนาเราได้เหรอ
บ่ได้เลยอะ
เหมือนตัวอะไรนะเหมือนตัวเหมือนไอ้มดแดงมันจะอะไรนะเรียกอะไรนะ
เออ
เหมือนไอ้มดแดงกำลังจะวิ่งเนี่ยเป็น speed นะของ
เออรถมันสวยเลย
อยากได้โยก
สวยเลย
ลองขี่สักครั้งไม่ขี่นะ
อืมแล้วก็เกาะเกาะถนนดีนะ รถนี่เกาะถนนดีเลยเนี่ยแล้วเครื่องมันแรง
Hello บ๊ายบา
แต่ต้องมีเงินแต่ต้องมีเงินเติมน้ำมัน
ย บ๊ายบายบางกอกเดี๋ยวจะกลับมาอีกจ้าเดือนหน้าเดี๋ยวมาอีกทีนึงนะคะ เมียบ้านเฮาเขา กลับบ้านแล้วนะ ฮัลโหลบ๊ายบาย
ส่งให้ลูกดูหน่อย
อืม
ส่งให้ลูกดูหน่อยว่ากำลังจะกลับแล้ว
มันลงไม่ไปหรอก
<laughs>
เขาเห็นแล้วแม่ลงไลฟ์สดไปแล้วว่า กลับบ้านแล้วนะเขาเห็นแล้วว่าเรารีบกลับบ้าน แต่ตอนไปเชียงใหม่นะ ไม่อยู่ว่านั่งเครื่องไปนะ
นั่งเครื่องไปแล้วไปเช่ารถนะเขา
ไม่ต้องเช่ายากเลยบ้านก็มีรถอยู่
เอาบ่ ไปดีแล้วทำงาน
เจ๊เจ๊เขียวเป็นเจ้าของบ้านแล้วตอนนี้ถ้าทำตัวให้น่ารักสัก
ไปวันนี้บอกมาเลย
เช่าบ้านเฉยได้เดือนละหลายตังค์ก็พอไปเถอะ
เดี๋ยวจะได้ลางานไป
เขาให้ใช้ชีวิตสละเขาไม่ได้ให้นั่ง
อยู่อยู่ห้าวันเนาะ
ใช่ อากาศอยู่สันทรายไปฝั่งไหนสันกำแพงหรือสันทราย
ใช่สังกัด ขึ้นโทเวต่อ ขึ้นโทเวต่อครับพี่น้อง การเรื่องข้างล่างเรื่องข้างล่างเสียเวลา เรื่องโทเวดีกว่าพี่น้อง ใช้ความเร็วได้ การเก็บค่าผ่านทางเงินสด ส่องไฟสีเขียวได้พี่น้องเด้อ จักบาทเนาะ กี่บาทกี่บาท สี่ร้อยเก้าสิบบาท ไปเดินทางต่อ ทางด่วนโทเว จ่ายค่าด่วนเก้าสิบบาทแล้วกล้องสั้นไว้นะครับพี่น้องเด้อ กล้องมันสั่น เหลือสื่อ ตัวนั้นมันตั้งมาอยู่ ตั้งบนรถแบบกันสั่นนะพี่น้อง หาสื่ออุปกรณ์ว่าที่ว่ากันสั่นนะพี่ อยากตั้งบนกล้องตั้งขาตั้งกล้องบนรถยนต์แบบกันสั่น พี่น้องขออนุญาตเดินทางกันนะพี่น้องเด้อ บนทางด่วนโทเวเนี่ยพี่น้องเบิ่งดูแล้วครับก็ขออนุญาต อ่าปิดคลิปเพียงแค่นี้ก่อน ในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องเด้อสวัสดีครับสบายดีครับ